สวัสดีครับทุกคนนี่ด้านหน้าของเราจะเป็นเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนาะ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คืออยู่ที่เทอร์มินอลนะครับ มีแบบว่าของกินเยอะอยู่ชั้น เอ็ม เอ ของกิน ข้าวเกรียบนี่มีชาชักโบราณด้วย ชาชัก ชาชักโบราณโอ้ ขนมจีบเบตงชาชักโบราณนี่ด้านนี้มีข้าวเกรียบงานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อต่อเนื่องเดินต่อเนื่อง แต่ว่าคนเยอะไง คนอาจจะเยอะนิดนึง อ่ะไปไปเดินดู อ่ะ ของทอด อืม โอ้ ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้นี่เลยแบบ ขนมอร่อย โรตีหมูหยองอะไรต่างๆหลังการบินไทยอันนี้หยกสดนะครับ นี่ อ๋อนี่แบบของกิน มะพร้าว น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว อ่ะ เดินดูก่อน สายไหม นี่ร้านนี้มีเป็นแบบผลไม้นะฮะ ผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่ม อุ้ยแซ่บๆหอมมาก ร้านนี้เป็นธัญพืชต่างๆ อืม ธัญพืช ว้าว กะละแม กะละแมบ้านคุณย่าเนี่ยเขามาขาย กล้วยทอดมันทอดอะไรต่างๆนะฮะ อ๋อ
ทุกวันนี้เขายังซื้อไอ้นี่มาเลยนะ ถ้าซื้อสามชั้นมาทอด
ทางนี้เป็นอาหารเหนือทุกคน เออน้ำพริก อาหาร น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว เนี่ยถ้าใครแบบว่ามาที่เทอร์มินอลก็จะเจองานนี้ ทุเรียนมะพร้าว หมึกหมึก อุ้ย มีกรอบ หนังปลาด้วย เดิน อันนี้ขนมหวาน ขนมหวานนะครับต่างๆนานาเยอะมาก เอ๊ะ ยายทำให้หลานขายอันนี้ก็จะแบบชั้นหนึ่งนะมันจะมีชั้นล่างอีกทุกคนอันนี้คืออยู่ชั้น M ไปเดี๋ยวลงไปชั้นล่าง ลองเดินดูว่าชั้นล่างมีอะไรอีก ในตอนนี้ด้านหน้าก็จะมีอีกนะครับแล้วก็อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ของ Terminal ทริป Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับทุกคน อยากกินอะไรก็ซื้อแล้วก็หาเดินกินได้ อ๋อด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นขายของทั่วไป เป็นขายของแบบ กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเครื่องเงินเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูดิ นี่ข้างล่าง เยอะอยู่นะนะของกินข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปเดินดูเนาะ ยังมีโต๊ะนั่งกินด้วย ลงด้านล่างดีกว่าชั้น G จะเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเป็นแบบของกินเลยจะมีอยู่ชั้น M ชั้น M กับชั้น แอล จี ชั้นใต้ดินนะฮะ เนี่ยจะไปตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลงไปชั้น แอล จี นะอันนี้คือชั้น G ก็จะเป็นแบบชั้นพื้นดิน <laughs> ชั้น M ก็จะเป็นแบบชั้นที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า แอล จี นี่ชั้นใต้ดินเลยเนี่ย ว้าว เทอร์มินอลนะฮะ นี่เดินมาปุ๊บ เนี่ยของขาย อันนี้จะเป็นแบบ ของฝากเนี่ยนะ เห็นไหมก็จะเป็นแบบพวก หมูทุบ ผลไม้อะไรเงี้ยนะฮะ โอ้ อันนี้คือ ของกินทั่วไป ไข่จงไข่เจียว ตรงนี้เขาจะมีแบบเป็นโต๊ะนั่งกินด้วยนะ ว้าว อ๋ออันนี้เป็นแบบ ยา อันนี้อันนี้ผัดไทย โอ้ข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะฮะ อันนี้ก็มีข้าว ข้าวน้ำพริกอะไรแค่ ข้าวผัดน้ำพริกนรกนี่มะม่วง ว้าวนะเนี่ยเดี๋ยวมาไปไปทางนี้ไปทางนี้ต่อซูชิทุกคนซูชิ สิบบาท กินซูชิไหม น่ากินจ้ะเห็นไหม เดินทางนี้ ทอดมันไส้กรอก หมู ไส้อั่วนี่ เยอะนะ น้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวเก้าสิบบาท ไก่ มีร้านน้ำ ร้านน้ำร้านอะไรต่างๆนานา ร้านน้ำ ของกิน อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูทางนี้ ดูทางนี้ เออ อ๋อแมงกะพรุน กระพุนกระพุนแซบนะ อืม กระพุนแซบ เอ๊ะ อ๋อ ร้านผลไม้ เอ๊ะร้านน้ำปั่นน้ำปั่นห้าสิบบาท เต็มเลย อาหารเหนือ อาหารเหนือ ไส้อั่วกิโลหกสิบนะครับน้ำพริกหนุ่มห้าสิบแหนมหม้อร้อยยี่สิบแคบหมูร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ผลไม้ของกิน โอ้ โห วิน่าสนใจอันนี้ ขนมปัง ชิโอปัง ขนมปังทุกคน โอ้ มันมีน้ำปั่นด้วยอ่ะแล้วก็ขนมปังด้วย กล้วยฉาบไข่ แหนมเนือง โอ้แหนมเนืองแหนมเนือง ประมาณนี้นะทุกคนของกินก็จะแบบว่ามันก็จะเป็นงานทั่วๆไปนะครับเนี่ยก็ขายของแต่ว่าก็จะขายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยครับลูกชิ้นปลาเยาวราชเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหมูทอดมีข้าวหมูทอดเนี่ย เป็นกล่องนี้ก็มี เป็นแบบว่าร้านเสื้อผ้านะครับ ขายเสื้อผ้าด้วย ขายของกินด้วย เป็นงานเขาบอกว่าเป็นเที่ยวงานวัดนะฮะก็จะเป็นฟิลขายของกินของใช้อะไรทั่วไปแล้วแต่ว่า <laughs> เราอยากกินอะไรก็เนี่ยลองมาเดินวนดู มีแหนมเนืองมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ น้ำปั่น อ๋อหมดแล้วมั้งเราเดินเราน่าจะเดินวนครบแล้วลนเดินวนตุ๊ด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 มาหมดแล้ว ประมาณนี้นะทุกคนอุ้ยน่ากินจังเลยอะ มีแมงกะพรุน <laughs> แล้วคนญี่ปุ่นต่อคิวกันซื้อแมงกะพรุนหัวกระสุน ว้าวน่ากินจัง